สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ตอนนี้เราก็เจอกันใน read เร็วๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น read เร็วๆของ patch ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ เขาบอกว่า META เกมเนี่ยค่อนข้างนิ่งมาระยะหนึ่งแล้วครับ อัตราการเล่นของอลิเชมเนี่ยมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ที่มีการปรับโลกิไปครั้งก่อน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ถึงจุดที่ต่ำที่สุด การมาถึงของ Symbiote Spider-Man เนี่ยได้สร้างความปั่นป่วนให้กับทุกอย่างก็จริง แต่ก็ไม่มี deck ใหม่ๆ หรือว่า deck เก่า deck ไหนที่มีอัตราการชนะและอัตรา kill ที่สูงจนเกินไปครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงทำการปรับเปลี่ยนกลไกเพียงเล็กน้อย และเน้นการผลักดันการ์ดเก่าๆบางใบเป็นส่วนใหญ่ครับ มาเริ่มกันที่ใบแรกเลยครับ คือ Sandman นั่นเอง Sandman เนี่ยจากเดิมเป็น ห้า Energy หก Power เปิดตัวทั้งสองฝ่ายลงการ์ดได้เพียงหนึ่งใบใน turn หน้า ตอนนี้ก็ได้ปรับใหม่นะครับ เป็นการ์ด ห้า Energy เจ็ด Power ครับ กับความสามารถก็คือใน turn หน้าเนี่ยการ์ดทุกใบใช้ Energy เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยสูงสุดที่ หก Energy นั่นเอง โดยทีมงานบอกไว้ว่ามีหลาย deck ครับที่สามารถคุกคามการ์ดจำนวนมากในช่วงท้ายเกม และ Sandman เนี่ยก็ถูกคาดหวังให้แก้ทาง deck เหล่านี้เสมอครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราพบว่าบางครั้งเมื่อ Sandman เนี่ยมีบทบาทแบบนี้ใน META เกมเนี่ย deck เหล่านั้นเนี่ยก็มักจะถูกจำกัดการเล่นจนน่าหงุดหงิด มันทำให้เรานึกถึงกรณีของลีชครับ เราจึงตัดสินใจที่จะทำการปรับเปลี่ยนที่คล้ายกัน และการลดความสามารถของ Sandman เนี่ยจะทำให้เขาล็อกเกมได้น้อยลง แต่ยังคงส่งผลต่อแผนของอีกฝ่ายนะที่จะเล่นการ์ดจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็แก้การเล่นการ์ดแค่ใบเดียวให้ไปเล่นการ์ดแบบการ์ดได้น้อยลงแล้วกัน เพราะว่าใช้ Energy เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนเราโดน Dream Dimension ใช่ไหม ผมว่าการแก้ Sandman แบบนี้ก็ดีขึ้นนะ Sandman อาจจะอ่อนแอลงแน่นอนในกรณีที่เราอยากให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นใบเดียว แต่ว่าก็คงแบบคงไม่ทำให้หงุดหงิดเท่าตอนเนี้ย ตอนนี้ผมเจอ Sandman ก็เล่น deck หลายที่เล่น deck เซล่าเล่น deck เบลได้ยากมากนะ แก้ Sandman แบบนี้ deck เซล่า deck เบลก็กลับมาแน่ๆ ต้องดูว่าการที่ปรับไปแบบนี้เนี่ย Sandman จะเก่งขึ้นในทางไหนหรือว่าอ่อนลงในทางไหนนะ ผมว่าปรับได้ดีนะอันนี้ มาต่อมากันเลยก็คือ Mockingbird ครับ Mockingbird เนี่ยเปลี่ยนเล็กน้อยจาก สิบ power กลายเป็น เก้า power ครับ กลับไปเป็นเหมือนตอนเริ่มต้นนะ เขาบอกว่า Mockingbird เนี่ยได้กลายเป็น key card ของ deck ที่ทรงพลังหลายๆ deck ในช่วงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเลือกตัดพลังต่อสู้ของเธอออกหนึ่งหน่วย ไม่แปลกที่ผู้เล่นบางคนคิดว่า หกสิบเก้า อาจจะเก่งกว่า หกสิบ ด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเธอสามารถหลบหมัดของช่างชีได้นั่นเอง แต่จากข้อมูลที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ หากมันเกิดขึ้นกับ Mockingbird เนี่ยเราจะหาวิธีจัดการกับมันอีกครั้งในภายหลัง ก็กลับไปเป็นเหมือนตอนแรกแล้วนะ ซึ่งผมมองว่าก็ดีมั้ง เพราะว่าการที่ Mockingbird เป็น สิบ power เนี่ย มีเหตุผลสำคัญหนึ่งก็คือโดนชังคีได้ อีกอันหนึ่งก็คือจะสามารถเล่นกับซาคาได้ พอเป็นเก้าเนี่ยไม่โดนชังคีแต่ก็เล่นกับซาคาไม่ได้ ก็ต้องดูว่าใน deck ไหนมันเก่งขึ้นบ้างไหม หรือใน deck ไหนมันอ่อนแอลงบ้างไหมนะครับสำหรับ Mockingbird ครับนิดเดียวเนาะใบต่อมาครับผมก็คือ Arrow นั่นเอง จากการ์ด ห้า Energy เก้า Power เปิดตัวย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามใบล่าสุดที่ลงมาในพื้นที่ใดๆเนี่ยมายังพื้นที่นี้นะ ก็ได้รับ buff หนึ่ง Power ครับจาก ห้า เก้า เป็น ห้า จี้ สิบ Power เราทราบว่าบทบาทหนึ่งของ Mockingbird เนี่ยในช่วงหลังก็คือการมีส่วนช่วยสนับสนุนสาคานะลดคอนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราจึงมองหาตัวเลือกการ์ดที่มี power ครับเกือบถึง สิบ ที่รู้สึกว่าควรแล้วที่จะได้รับ buff นะฮะ Arrow ก็เลยเป็นหนึ่งในตัวเลือก แล้วก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในบรรดาการ์ดค่าไล่ห้า Energy นั่นเอง เมื่อพิจารณาจากความสามารถเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์มากนัก ก็ buff Arrow มาหนึ่งครับเป็น ห้าสิบ ผมคิดว่าไม่น่าจะช่วย Arrow สักเท่าไหร่ ว่า Arrow เนี่ยเคย popular มากๆตอนมาแรกๆนะที่แบบเกมเปิดใหม่ๆเลย Arrow โกงมากๆ จนปรับไปปรับมาความสามารถกลายเป็นแบบนี้ เรียกได้ว่าที่ให้ลงก็น้อยเพราะว่าเป็นการ์ดที่ cost สูง แต่ buff power ให้มันหนึ่งโดนชางชีได้ก็จริง ไม่รู้จะช่วยได้มากแค่ไหน อาจจะต้องรอดูว่ามีใครใน patch นี้ช่วยเขาได้ไหม หรือว่ารอดูการ์ดในอนาคตละกันครับสำหรับ Arrow ต่อมาเนี่ยก็คือ Black Cat ก็เหมือน Arrow เลยคือ buff power มาหนึ่งหน่วยครับ สี่เก้า ครับกลายเป็น สี่ จี้ สิบ power Black Cat เนี่ยมีสถิติการเล่นเนี่ยลดลงอย่างมากนะหลังจากการปรับเฮล่าแล้วก็ Black Knight ครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเพิ่มพลังให้เธอเช่นกันนะเพื่อรอดูว่ามันจะส่งผลต่ออัตราการเล่นอย่างไร ก็เขาเรียกได้ว่ามันโดนผลกระทบจากเฮล่าและ Black Knight ที่โดน nerf ไป Black Cat ก็เลยโดนผลพลอยได้ไปด้วยในการที่มีคนเล่นน้อยลง เลย buff หนึ่ง power ให้สักหน่อยเผื่อจะมีคนเล่นเยอะขึ้น ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่น่าจะช่วยเท่าไหร่ คือถ้าคนเล่นมันก็คือเล่นเหมือนเดิมอะถ้าใครไม่เล่นอยู่แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่หยิบมาเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ Black Cat เนาะมาต่อกันที่ Ghost Rider เหมือน Black Cat เลยครับ ก็คือ deck discard เหมือนกันด้วย สี่ จี้ เหมือนกันด้วย buff มาหนึ่ง power เหมือนกันด้วยครับ คือจาก สี่ จี้ สาม power เป็น สี่ จี้ สี่ power โดย Ghost Rider เนี่ยเป็นการ์ดที่น่าตื่นเต้นครับ และเราก็จะหวังว่าพบจุดที่เหมาะสมครับ ที่เขาจะสามารถสร้าง combo ที่น่าสนใจได้ แต่จากที่เราเคยได้ทดสอบในช่วง beta เนี่ย เราพบว่า Ghost Rider ครับจะทรงพลังอย่างมากหากเขาเป็นการ์ดที่ใช้ สาม Energy ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่อยากเสี่ยงครับที่จะทำการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในตอนนี้ เราจะรอดูก่อนว่าการเพิ่มพลังต่อสู้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเขามากแค่ไหน แล้วเราจะเริ่มทำการประเมินใหม่หลังจากตรงนี้นะฮะ ก็เหมือน Black Cat และกรณีเดียวกันคือ ถ้าคนเล่นก็เล่น คนไม่เล่นก็ไม่เล่นนะผมว่านะ buff มาหนึ่ง power ก็ช่วยได้ deck ที่ใส่อยู่แล้วก็ใส่ deck ที่ไม่ใส่ผมว่าก็ไม่ใส่อยู่ดีอะจริงๆก็รอดูแล้วกันนะว่า Ghost Rider จะเป็นยังไง แต่ผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวน่าจะมีแอบปรับอีกแน่ๆในหลังทีหลังนะผมว่านะหนึ่ง power ไม่น่าช่วย Ghost Rider เท่าไหร่ มาครับผมต่อกันที่ Moon Girl เลยครับ ก็คือ Moon Girl แบบเป็น สี่ จี้เหมือนกันกับไอ้สองใบข้างบนน่ะ buff มาหนึ่ง power เหมือนกันนี่ก็ copy เหมือนเดิมครับเป็น สี่ สี่ เป็น สี่ ห้าแค่นั้นแหละ Moon Girl เนี่ยเป็นการ์ดอีกใบที่สามารถเติมพลังให้กับ combo พิเศษได้ ช่วงเวลาที่เธอได้เฉิดฉายเนี่ยได้หายไปอย่างรวดเร็วครับเมื่อมีโลกิเข้ามา เราอยากจะลองผลักดันการ์ดใบนี้ให้กลับไปสู่ยุครุ่งโรจน์ของเธอในอดีตครับ เราได้ลองทดสอบกันภายในครับ โดยการเปลี่ยนให้เธอเนี่ยเป็นการ์ดที่มีค่าไล่สาม Energy นะ แต่ผลลัพธ์เนี่ยกลับเป็นหายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ปรับเธอด้วยวิธีนั้นแน่ๆในเร็วๆนี้นะ เราอาจจะพิจารณาเพิ่มครับเพื่อเพิ่มพลังต่อสู้ให้เธออีก แต่เมื่อพิจารณาจาก deck ล่าสุดที่มี Mockingbird นั้นค่อนข้างแข็งแกร่งเนี่ย เราก็จึงปรับเพิ่มเพียงเท่านี้ก่อน ก็ประมาณว่าลองปรับไป สาม จี้แล้ว แต่เก่งเกินไปครับหายนะเลยก็เลยไม่เอา แต่พอบอกว่าจะปรับเพิ่ม power ให้เพิ่มก็เดี๋ยวกลัวจะเก่งไปอีก ก็เลยเอาเอาไปหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยดูว่ามันเป็นยังไง อาจจะผมว่าเดี๋ยวอาจจะเป็น สี่หกในอนาคตถ้าไม่มีใครเล่น ก็แต่ Moon Girl ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นนานมากนะ เล่นล่าสุดก็ Dino Moon Girl นู่นน่ะ ก็รอดูแล้วกันว่า Moon Girl จะเป็นไงกับ สี่ห้า ใน patch นี้นะครับ มากันที่ใบนี้เลยผมว่าเป็นใบทีเด็ดของ patch นี้แล้วครับผมก็คือ War Machine นั่นเอง ก็จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ดสี่ Energy เจ็ด Power กับความสามารถเปิดตัวนะ จนกว่าจะจบ turn หน้าเนี่ย ไม่มีอะไรสามารถหยุดการลงการ์ดในพื้นที่ที่คุณต้องการได้ ตอนนี้ครับปัจจุบันเลยนะคือ เปลี่ยนใหม่แล้วครับเป็น สี่ Energy เจ็ด Power เหมือนเดิม แต่ความสามารถนี่ก็คือเปลี่ยนเป็นต่อเนื่องครับผม ไม่มีอะไรสามารถหยุดการลงการ์ดในพื้นที่ที่คุณต้องการได้ฮั่นแน่ ผู้เล่นหลายคนคงคิดว่ากลไกใหม่ เปิดใช้งานเนี่ยน่าจะเหมาะกับ War Machine ครับ เราเองก็คิดแบบนั้น แต่ผลปรากฏว่าแม้แต่ War Machine เนี่ยที่มีค่าพลัง สามสิบห้า เนี่ยก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากอย่างที่หลายคนหวังไว้ครับ และการ์ดที่เก็บไม้ตายไว้จนจะถึง turn หกเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับกลไกเปิดใช้งาน ดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้แผนสำรองโดยการเปลี่ยนความสามารถเปิดตัวเป็นความสามารถต่อเนื่องแทนครับ เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะว่า War Machine เนี่ยปกติเราก็จะเล่นกับพวก Sandman ไม่ก็เล่นกับ Infinaut กับ Ebony Maw ใช่ไหม ซึ่งเปิดตัวเนี่ยมันติดแค่ turn หน้า turn เดียว ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นต่อเนื่องแล้ว โดยถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเล่น War Machine turn ห้า เพื่อให้ turn หกเล่น Infinaut ได้ ตอนนี้คือ War Machine เล่น turn สี่ ได้เลย แล้วก็สามารถเล่น turn ห้า เป็น Ebony Maw turn หก เป็น Infinaut ได้แบบสบายๆ ผมคิดว่า War Machine น่าจะแบบพังงาเลย patch นี้ ไม่รู้ว่าผมจะคิดผิดหรือไม่ แต่ผมอยากเล่นมากๆครับตอนนี้ แน่นอนว่า War Machine เก่งสุดๆ เดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงแล้วกันสำหรับ War Machine ครับเรียกได้ว่าน่าสนใจสุดๆไปเลย และก็มาถึงใบสุดท้ายใน โอ ที เอ รอบนี้ครับก็คือ Agatha Harkness นั่นเอง ที่จริงตอนแรกผมคิดว่า เกมเนี่ยจะไม่แตะอากาธานะ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นการ์ดมีมที่ไม่น่าเล่นจริงเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแตะอากาธาอยู่ดี มาอากาธาเนี่ยจากเดิมคือ หก Energy สิบสี่ Power นะส่วนอากาธาเนี่ยจะอยู่ในมือเราตอนเริ่มเกมเนาะ แล้วก็จะลงการ์ดแทนเราไปเลยทั้งเกม ตอนนี้ครับอากาธาเปลี่ยนไปแล้วครับ เป็น หก Energy สิบสี่ Power จะอยู่ในมือตอนเริ่มเกมเหมือนเดิม แต่ว่าเธอเนี่ยจะลงการ์ดแทนคุณใน turn เลขคู่ครับ หมายความว่ายังไง turn หนึ่ง turn สาม turn ห้าเนี่ยเราเล่นเองได้ ส่วนสอง สี่ หกเขาเล่นให้นะ ทีมงานบอกไว้ว่าพวกเราเองเนี่ยตื่นเต้นไม่แพ้คนอื่นๆนะครับที่จะได้เห็นแคทรีนฮาร์ตกลับมารับบทอากาธาในซีรีส์อากาธา All Along ครับ เราตัดสินใจที่จะฉลองด้วยการปรับตัวละครอย่างอากาธาครับ หลังจากที่คุณเนี่ยได้เจออากาธาที่ให้ความร่วมมืออย่างเท่าเทียมกันมากขึ้นเนี่ย เธอจะแบ่งปัน turn ให้กับผู้เล่นครับ แทนที่จะเก็บทั้งหมดไว้กับตัวเธอเอง เรายังไม่ได้ทำการปรับฟังก์ชันอื่นๆนะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะยังเห็นเธอปรากฏตัวในมือตอนเริ่มเกมอยู่ ก็คิดว่ามีเหมือนเดิมครับ เขาปรับมาเพราะว่ามีซีรีส์อากาธาเฉยๆหรือเปล่าอันนี้ ผมไม่ไม่เข้าใจนะว่าปรับทำไมอากาธาแต่ก็อาจจะขำๆครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย turn สองสี่หกเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ก็รอดูแล้วกันว่า deck อากาธาจะจะเป็นยังไง อยู่ใน deck discard อยู่ใน deck zoo อะไรยังไง รอดูกันสำหรับอากาธาแล้วกันเนาะ ก็จบแล้วฮะสำหรับ patch โอ ที เอ รอบนี้ ไว้เจอกันใหม่รีเร็วๆ patch โอ ที เอ รอบหน้าครับ วันนี้ผมฮาซาวะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ